นี่ เด็กๆรู้จักกันไหมว่าลูกอันนี้คือลูกอะไรเนี่ยดำๆมันอ่ะ มีใครรู้บ้างมะอะไรอ้าวคิดไว้คนละบัก
ให้กายเรา
โอ้นี่เป็นไง
ไก่กันให้ดวงตาไก่ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าไป ความหวังของแม่ต่อไป
ความหวัง ตึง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 
โอ้โอ้โอ้
แม่พวกเรานี่ดังนะพี่เนาะ ไปไหนก็ เจ้าถิ่นทักตลอด เดินผ่านบ้านไหนในเย้เย้เย้อย่างเงี้ยโอ้ เนี่ยไม่รู้ขอจับมือเปล่าแต่ยังไม่จับดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมา
ยูฮูโอ้ยชิวจริง ตอนนี้เราเลิกงานแล้วนะครับมีการแห่จากบ้านงานแห่จากบ้านเจ้าภาพไปบ้านเจ้าสาวเอ้ยจากบ้านเจ้าบ่าวไปบ้านเจ้าสาวแต่ว่ารถเราจอดไว้ที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับระยะทางไม่ค่อยไกลมากประมาณ500 เมตรนะครับเราก็เลยเดินกลับมาที่รถเอานะเพราะว่าที่บ้านงานเมื่อกี้นี้ไม่มีที่จอดรถนะครับถึงครูหมูเดินมาคนเดียวแล้วก็เอารถไปจอดตรงนั้นเพื่อขึ้นของก็ไม่มีที่อยู่ดี ก็เลยเดี๋ยวเดินมากันทั้งหมดดีกว่านะครับ เหมือนวันนี้เดินไปกิโลนะจิ๋วนะ เนี่ยเดินไป500 เมตรเดินกลับอีก500 เมตร
เชือกขาดอีกแล้ว
อ้าวเชือกขาดอีกแล้ว เอ้ยเชือกหลุดเฉยๆ ขาดหรือหลุด
ไม่รู้ค่ะ
น่าจะหลุดเฉยๆแล้วไปหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่
หลุดตอนอยู่ตรงหน้าปากซอย
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมคนดังไปที่ไหนไปที่ไหนเจ้าถิ่นก็ทัก <laughs> เจ้าถิ่นนี่มีทุกบ้านเลยนะครับ <laughs> ครับผม อยู่เฉยๆนะอย่าดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเดินธรรมดาปกติเนี่ย ถ้ามันคิดว่ามันเป็นต่อนะมันจะวิ่งไล่เราแต่เราต้องทำคิดว่าให้มันคิดว่ามันเป็นรองเราให้ได้ อย่างพวกนี้เห่าเอามันเฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรหรอก ที่นี่ต้องบอกว่า มีหมาทุกบ้าน <laughs> เดินมาตั้งแต่บ้านแรกยันบ้านสุดท้ายเลยนะเห่าตลอด นี่ เด็กๆรู้จักกันไหมว่าลูกอันนี้คือลูกอะไรเนี่ยดำๆมันอ่ะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ อ่ะหลีในฐานะหลีคนอีสานหลีรู้ไหมที่บ้านเรียกอะไรบักนั้นอ่ะมีใครรู้บ้างมะอะไร
มันขึ้นต้นด้วยม้าเหรอคะ
บัก ภาษาอีสานตอนนี้หน้าฤดูของมันเลย ลองเดาสักชื่อสิบักหยัง
ปักแบ็ค
บักแบ็ค <laughs> บักเล <laughs> อ้าวคิดไว้คนละบัก แม่ต้องถามแม่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ เนี่ยดำๆเนี่ย
ลูกอะไรไม่รู้แต่มันกินได้อ่ะ
อร่อยมาก มันจะหวานอมฝาด
ถอยไปกินเด้
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
มองไม่เห็นนะมะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโห
คิดไว้คนละชื่อคิดไว้คนละชื่อเดี๋ยวเฉลยให้ คุณหมูไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าคุณหมูเป็นคนอีสานเกิดจากอีสานมาเราอยู่กับผลไม้ชนิดนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ ลูกมันคล้ายๆลูกว่านะครับคล้ายๆลูกว่า
พ่อแม่ว่าไม่ได้เหรอคะ
พ่อแม่ถ้าพ่อแม่ว่านี่ลูกจะงอนครับผมเด็กเด็กเดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้ ลูกงอนแล้วเข้าห้องไปเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลย นะ มีในใจยัง ไม่มี บักแบ็กเอามาคนละหนึ่งชื่ออ่ะคิดไว้นะ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบ
ปั๊บปั๊บ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆจะมีใครตอบได้ใกล้เคียงมั่งหรือเปล่าครับ นะแต่ว่าคุณหมูไม่รู้ว่าภาษาไทย ชื่อลูกอะไรนะครับคุณหมูรู้แต่ว่าภาษาอีสานชื่อลูกอันนี้พี่บักอะไรครับ
บักแบ็ก
บักแบ็กเพราะว่าเห็นเป็นลูกสีดำบักแบ็กสีดำถ้าเกิดเป็นลูกสีแดงบัก
บักเลด
<laughs> สีเหลืองบัก
Yellow
บัก yellow ครับผมนั่นแหละ แก้มเกียรติในฐานะที่เขาเป็นคนอีสานน้ำกันแก้มเกียรติคิดว่าลูกนี้คือลูกอีหยังครับ
หนูรู้
บ่รู้เอาเดามาสักลูกนึง
หม่อนหรือเปล่า
อ่ะแก้มเกียรติตอบหม่อน คิดว่า
ผมเป็นคนอีสานแท้ครับ
อีสานแท้คุณก็เลยตอบว่า
บักคบ
บักอะ
บักคบ
บักคก คนอีสานบ่นี่
บ่ครับ
บ่คนใส่
คนใต้ครับ
คนใต้อ้าวตอบเป็นภาษาใต้
บักแป้งโมครับ
บักแต้งโมครับ
อะไร
คนไหน
คนกลาง
คนกลางครับผมคนกลาง1 2 3ไม่กลางครับผมตอนนี้พี่กั้งอยู่กลางครับผม เงา เอ้า คนชลบุรีเอ้ยไม่ใช่ คนชลบุรีตอบว่า
ม่อนค่ะ
ม่อนม่อนหรือม่อน เอาม่อนหรือม่อนดี
หม่อน
ม่อนอ่ะลูกม่อน เฮ้ยอย่าสตันนานลูก
เอาอันนี้คือถาม
บักอะไรบักหนูคิดว่าบักอะไร
บักหงิงค่ะ
บักเง่ง
บักนี้ไม่ตอบละ
บักอะไร
บักนี้ไม่ตอบละ
โอ้ยบักสัตว์ บักอะไร
บักเขียบ
บักเขียบถ้าเป็นบักอันนี้ล่ะ
บักมี่
บักมี่ถูกต้องโอ้โหบักมี่ อ่ะ บักอะไร
ไม่รู้จักครับ
อ่ะบักอะไรเดามาสักบักนะ
บักน้อย
บักนัด บักอะไรนะบักคำน้อยนี่อันนี้บักคำน้อย
คำน้อย
เอ้าบักคำน้อยตอบมา
บักจุน
บักจุน บักยัง บักดำ คล้ายๆกันอันนี้ภาษาอังกฤษบักแบ็กอันนี้บักดำอ้าวบักยังนี่แหละตอบไป
ตอบแล้วค่ะ
ตอบว่าบักยังก่อน
บักหม่อน
บักหม่อนอ่ะบักยัง
หาแล้วนี่
เอาตอบตามมีตามเกิดลูก
น้ำขี้แฮดค่ะ
ยังก่อน
น้ำขี้แฮด
น้ำขี้แฮด น้ำขี้แฮดเอ้าบักยัง โทรถามแม่ปะ
ไม่ได้โทร
ไม่โทร
น้ำขี้แหด
น้ำขี้แหด
มันก็ตอบเหมือนกัน
นี่คนนี้น่าจะรู้จัก
กันหมดเลย
อ๋อเมื่อกี้ประชุมปรึกษากันแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่ Google บอกว่าน้ำขี้แหด
น้ำขี้แหด
น้ำขี้
ลองตอบเหมือนเพื่อนไหม น้ำขี้แหด
ขี้แหดขี้แหด
บักครูขอเฉลยเป็นภาษาอีสานนะ ภาษาไทยครูไม่รู้ นะภาษาไทยน่าจะเดาเอา ชื่อของมันคือ บักหวดคา บักหวดคาภาษาไทยน่าจะเรียกมะหวดอะไรสักอย่าง ใช่ใช่ชื่อมันน่าฝาดตอนที่มันยังไม่สุกฝาด แต่ตอนที่มันเนี่ยมันดำๆแบบนี้กินแล้วอร่อย บักหวดขานะครับ นะโอเคเดี๋ยวเก็บของกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง ปิกบ้านเข้าโต๊ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรแล้วตอนนี้และงานนี้คุณหมูไลฟ์สดไปทั้งงานเลยนะครับท่านใดที่สนใจดูคลิปเราก็ ดูได้ทั้งช่องประถม อินดี้ ใน YouTube จะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าในไลฟ์สดเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศทั้งงานนะครับบรรยากาศเดียวกัน แต่ว่าใน YouTube เนี่ยจะเสียงภาพเสียงจะชัดกว่าเยอะนะครับ นี่ลักษณะลูกมันจะเป็นแบบนี้ นี่คือบักหวดข่า
เหมือนมะปิงเลยอ่ะ
ผลไม้ที่อีสานนิยมกินแต่คนไทยทำไมยังเหลือเต็มต้นไม่รู้
มันน่าจะเก็บยาก
<laughs> คนภาคกลางเหลือเต็มต้นเลยแต่ถ้าเป็นอีสานบ้านครูหมูนี่เกลี้ยงไปแล้วนี่ดูชัดๆซูมมาให้แล้วกล้องครูขั้นเทพนี่คือบักหวดข่า
มันเหมือนองุ่น
แล้วพวกเราเคยเห็นแต่เราก็ไม่รู้จักมันแค่นั้นเอง
มันมีต้นแบบเล็กๆก็มีลูกอยู่
ใช่ใช่มี อายุประมาณแค่ ก็เลยไม่ถึงปีก็ออกลูกได้แหละ มันคือบักหวดข่านะครับผม
อะไรบักขี้แหด
บักขี้แหด
กดเข้าไปแล้วก็ปัดออกเลย
อันนี้พิมพ์ใน Google ใช่ไหมบักขี้แหดมันคือลูกอะไรวะบักขี้แหด
มะม่วงหาว
อ๋อ
ไม่หนูเห็นว่ามันเป็นกลมๆไง
อ๋อน่าจะคล้ายๆกันโดนทีเป็น10รูอ่ะพี่ หัวชนทีเป็น10รูอ่ะ
ครับเราเก็บไว้ไหมครับ
เก็บได้เลยครับ
เก็บไปกินเหรอ
เก็บไปกิน เก็บไปให้เพื่อนที่แดน8เพื่อนกินได้ไหมข้างในกินได้ไหม
กินได้ครับแต่ต้องบอก ในหัว
ต้องชวนหัว
บอกในหัวก่อน
แล้วก็ส่งต่อให้หัวเรือ
เหรอ แล้วถ้าเกิดว่าโดนจับได้นี่
ต้องให้ผู้คุมครับ
ลงบ่อขี้ จับได้ก็ลงบ่อ เอ้ยเดี๋ยวนักโทษหรือทหารวะ <laughs> นะถ้าเป็นทหารนะดงบ่อขี้แน่นอนนะครับนะของครูหมูเคยนะครับเขาจับได้ว่าสูบบุหรี่ในค่ายตอนเป็นทหารเกณฑ์อ่ะจับได้ว่าสูบบุหรี่ในค่ายแล้วเขาก็ไปลงบ่อขี้เลยเขาให้ลงไปหาเม็ดพริกหาเม็ดพริกแล้วก็เอาปากคาบเม็ดพริกขึ้นมาให้เขาอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงแต่ว่าครูหมูไม่โดนนะครับ นะเพราะว่าครูหมูไม่อยู่ในค่ายครูหมูทำผิดครั้งเดียวเอ้ยทำผิดอย่างเดียวก็คือหนีออกไปเล่นดนตรีเอามอไซค์ไปไว้ในค่ายได้นะเป็นพลทหารคนเดียวที่เอามอไซค์ไปไว้ในค่ายในกองร้อยได้วันศุกร์ครูหมูก็ขี่มอไซค์ออกมาเลย <laughs> นะก็คือเราเจรจาต่อรองกับเขานะครับนะทหารปกติเขาจะมีมาทำการ2 เดือนแล้วก็พัก15 วัน นะแต่คุณหมูไม่ขอพักนะครับเราไม่ขอหยุด15 วันแต่เราขอหยุดทุกเสาร์อาทิตย์เราขอหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อไปเล่นดนตรีนะครับตอนนั้นเรายังเป็นนักดนตรีอาชีพอยู่นะก็ไปเล่นตามงานนะครับแต่งานไหนที่มีไกลๆก็จะลำบากหน่อยนะคนก็ต้องรอเรา นะเพราะว่ากว่าจะเลิกเวลาราชการเนาะนะกว่าจะเลิกก็เย็นนะครับนะก็กว่าจะไปถึงที่จุดรวมคนได้ก็นานนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งโดนจากที่เขาไม่ชอบขี้หน้าเราเขาเคยประกาศว่าไม่ชอบไอ้พวกจบปริญญาตรีจบสูงมาเลยเหมือนเขาแบบมีอคติกับคนจบปริญญาตรีมาอยู่ในกองร้อยอย่างเงี้ยวันนั้นเขาเป็นนายเขาเรียกว่าเป็นร้อยเวรเอ้ยเป็นนายเวรพอดีนะเขาเป็นนายเวรแล้วคุณหมูไปเข้าเวร คุณหมูก็จ้างเพื่อนนะมันเป็นวันเสาร์พอดีนะหมูก็จ้างเพื่อนไปอยู่แทนปรากฏว่าเขามาไม่เจอคุณหมูนะครับมาไม่เจอคุณหมูเขาก็เลยมาเอาเรื่อง สรุปว่าโดนกระทืบเรากวนตีนเขาด้วย โดนทหารเตะนะครับนะคุณหมูเป็นน่าจะเป็นคนเดียวนะที่โดนทหารกระทืบนะครับ กระทืบแบบจริงจังเลยนะ ช่วงนั้นมันไม่มีโซเชียลนะครับเป็นยุคที่โทรศัพท์เพิ่งจะถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย เพิ่งจะถ่ายรูปชัดนะครับช่วง iMobile ออกมากล้อง3 ล้านพิกเซลอะไรเงี้ยช่วงนั้นเทคโนโลยีที่จะใช้ถ่ายคลิปอะไรคนก็ยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะอ๋อมันเป็นค่ายทหารด้วยนะครับ ที่เห็นก็จะมีแต่พวกนายสิบแล้วก็พลทหารที่เห็น เขาก็กระทืบเราเพลินเลย นะจริงๆเราก็ผิดแล้วเราไม่บอกเขานะครับนะเพราะว่าเราคิดว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้ว นะผู้ใหญ่พวกจากกองร้อยเขาคุยกันแล้วว่าเราต้องออกไปทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับแต่คนนี้ด้วยความที่เขาหมั่นไส้เรานะไม่ถูกกับเราอยู่แล้วนะเขาก็เลยไปเอาเรื่องเอาเรา นะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้คงมีฟ้องร้องกันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันเนาะ ฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรนะครับแถวนี้เขตทหารนะครับเพราะอยู่ใกล้ไอ้ค่ายทหารที่สัตหีบนะครับ นะสังเกตดูป้ายหน้าบ้านทุกคนจะมียศมีตำแหน่งหมดเลยนะครับ ไม่ออกมาอยู่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันได้ส่วนตัวดีนะครับแต่ข้างในนู้นข้างในจะบ้านพักเยอะมากเป็นก็เลยมีบ้านจัดสรรอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีบ้านสวัสดิการทหารบ้านนาวีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเป็นบ้านซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับบ้านกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ มาพูดคุยมานำเสนอเรื่องราว after work หลังจากงานเล่นเสร็จกันให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับน้องออมครับก่อนปิดคลิปวันนี้ขอเพลงหนึ่งครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียน
แดนเซอร์คุณอะแดนเซอร์
อุ่มโออ้อมแขนอ้อมกอดแม่ประคองตะโกน รักเจ้าจึงผูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไหน แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา
โอ้โหนี่เป็นไง
ใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราต้องเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าไป ความหวังของแม่ต่อไป
ตึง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 
อ้าวก็จะบ้า
เฮ้ยไม่ได้ของเราต้องจบด้วยแทมแทมแทมตึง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 แทมแทมแทม ตบมือตบมือตบมือ ผู้ชมที่ดี เฮ้ยตบดิตบดิ <laughs> เรียกว่าพระเทศ ขนลุกเพราะใช่ไหม <laughs> ให้กำลังใจน้องหน่อยโอ้ น้องไม่เคยได้รับกำลังใจและไออุ่นจากใครเลยนะเนี่ย แม้กระทั่งที่บ้านก็ตามเถอะ อะไรนะที่บ้านให้ไออุ่นกับใครมากกว่านะ
ให้หนู
อ๋อ
ทุกคนรัก
<laughs> ไม่มีหยอกหยอกนะครับไม่มีความลำเอียงที่ไหนนะครับพ่อแม่ทุกคนรักลูกเท่าเทียมกันหมดนะครับ